สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นวันพุธที่ 10 มกราคม ปี 2566 นะครับ โดยคลิปนี้เรามาดูแนวทางเลขเด็ดงวดนี้กันดีกว่าครับ ว่ามีเลขเด็ดของใครที่น่าสนใจกันบ้าง โดยครั้งนี้เป็นเลขเด็ดของลูกสาวไอซ์ อภิษฎาหลังประกาศคลอดทายาท โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา 10 มกราคม ปี 2566 นักแสดงสาวคนดังอย่างไอซ์ อภิษฎา คุณแม่ป้ายแดงก็ได้ออกมาแจ้งข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าเจ้าตัวได้คลอดลูกสาวคนแรก ชื่อว่าน้องเลอา ท่ามกลางความยินดีของครอบครัว พร้อมเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับที่ได้เข้ามาแสดงความยินดี พร้อมอวยพรให้คุณแม่และคุณลูกสุขภาพแข็งแรง อีกทั้งเธอยังได้ใส่แคปชั่นไว้อีกว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเลอาค่ะ หนูออกมาวันที่ 10 มกราคม ปี 2023 ด้วยน้ำหนัก 3.525 สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ทั้งนี้บรรดานักเสี่ยงโชคต่างก็ออกมาตีเลขเด็ดครั้งนี้ เป็นเลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 10 01 35 25 53 และ 52 10 01 35 25 53 และ 52 ครับ ทางเราก็หวังว่าจะเป็นแนวทางเลขเด็ดอีกแนวทาง ช่วยให้ทุกท่านได้เลขที่ถูกใจกันนะครับ สวัสดีครับ